สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับพี่ๆก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผมก็ทำเป็นแยกนอยให้แต่ละนอยนะครับเมื่อวานนี้ใช้คำว่าปังๆสุดปังนะครับพี่ๆเพราะว่าแตกทั้ง4นอยเลยนะครับเมื่อวานนี้ผมขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่คอมเมนต์นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดเนาะก็น้อง <coughs> แอดก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับที่มีโชคนะครับก็ถือว่า บางรอบก็มาในตัวเน้นตัวเจาะบางรอบก็มาสายรูดนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม ฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ผมให้0กับ6ไปผลที่ออก4 2 4 6 9นะครับในรอบนี้ใครรูดที่6นะครับเข้าไปที่69ตรงๆนะครับเสียดายไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆ ก็มาในตัวเจาะแล้วก็สายรูดนะครับก็ถือว่าเด้งๆกันไปนะครับ ฮานอยพิเศษให้3กับ7นะครับผลที่ออก0 1 5 5 3นะครับรอบนี้ใครรูดที่3นะครับเข้าไปที่5335นะครับอันนี้ก็มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆแล้วก็สายรูดเนาะก็ถือว่าเด้งๆอีกรอบนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมก็ถือว่า มา2รอบแบบนี้ก็คุ้มแล้วนะครับผมเนาะก็มาตัวเจาะแล้วก็สายรูดด้วยนะครับ ส่วนนะครับผมฮานอยปกติ ฮานอยปกติให้5กับ2นะครับพี่ๆผลที่ออก024กับ69นะครับรอบนี้ใครรูดที่2เข้าไปที่24ตรงๆเน้นๆนะครับผมเนาะ3ตัวเนี่ยผิดตัวเดียวผิดแต้มเดียวนะครับ5กับ4นะครับผมท่านก็ได้เฮนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่จับวินนะครับในเลขที่ผมให้ไปเนี่ยแตก3ตัวนะครับเนาะเพราะว่า ก็อาจจะมีพี่ๆบางท่านนะครับที่ชอบจับวินในตัวเด่นแต่ละรอบนะครับผม ฮานอย VIP นะครับให้6กับ2ผลที่ออก79126นะครับอันนี้ในตัวเด่นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับผมท่านใดที่นะครับจับคู่ตัวเด่นก็6กับ2หรือว่าเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับก็เข้าไปเต็มๆนะครับ26นะครับก็ถือว่าเฮงๆปังๆนะครับพี่ๆแตก4รอบนะครับฮานอยของเราเนาะนานๆทีจะมาแบบนี้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆแนวทางทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ฮานอยกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลข3กับเลข9สายรูดให้ไปที่เลข9นะครับผม92 94 95นะครับ 32 34 36 3ตัว392นะครับผม392นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนอยกาชาดนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับผม ฮานอยพิเศษผมได้เลข8กับเลข5สายรูดนะครับให้ไปที่เลข5 50 52 54 80 82 84นะครับ3ตัว852นะครับผม นะครับก็จับประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมจะเป็นฮานอยปกติแล้วก็ VIP ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในแนวทางก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่ากดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมให้เลขพี่น้องนะครับสลับนอยปกติให้1กับ2นะครับพี่ๆให้1กับ2สายรูดให้ไปที่เลข2นะครับยังชอบ2อยู่นะครับผม20 23 26 10 13 16นะครับ3ตัว120นะครับผม ก็ในรอบปกติ ถือว่าผมให้เลขต่ำนะครับพี่ๆ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับนอยปกติ ส่วนฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ได้เลข0กับเลข6นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข6 61 61 67 69 01 02 09 3ตัว061นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางเฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ